ฝนตก นะครับ อย่างหนักเลยนะครับ หนักที่สุดในรอบสามเดือน มาถึง กระท่อมนะครับเถียงนา ในสวนนะครับ
ชุบเลยเนี่ยแม่ไม่ลงเวียนใส่ ไตไตจับปูเลย ไตไอ้แม่เอาไอ้เตา เดี๋ยวที่เออพลือการเราเรากรอน
เฮ้ย มันเอาสู้อย่างหนา
แต่แม่โมมันมันเพลงจะโกน แม่ตัวซ้ายกูปีปีดอมเชยใจโมจะนะ แม่ เดี๋ยวมองปีตะโกงเลยงิดชุ่มเลย แม่ดอกกูอะไรเหย
ก็เพลยลัง
อืม ก็ตั้งดอกโมจนเพลงเนี่ย มมาวุบเองคุยน้องแม่น้องพลือ
คุยมันจ้องมันโม่โน่เนี่ยกระตวมเลย
แต่นั่น น้อง
เออ
เรื่องในลึกได้เปลี่ยนในเวียพลือเวียเวียเวียสละมัน ในยุคงดอกกรมแต่ก็เพลง
ละโอ้ย
ละโอ้ยเอ้ยตอนนี้ตอนนี้
โอ้
คอกวัวครับ
ถ้าหลังโต
โอ้ยจมเลย พี่น้องเอ้ย นี่ครับ บรรยากาศอยู่ไร่อยู่สวนนะครับ มีสองตัวครับ ตัวเล็ก เนี่ย ตัวนี้กำลังตั้งท้องอยู่ก็จะคลอดแล้ว สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับผม นี่ เรียกว่าเล็กกระปุกลูก แต่ประสิทธิภาพสูงสุด เดี๋ยวไปดู ทุ่งนาครับนี่ บรรยากาศก็แต่ก่อนจะเป็นคอกวัวเก่านะตรงนี้นะครับ คอกวัวเก่า ก็ตรงนี้ ก็ได้รื้อเอาขี้วัวครับเข้าไปใส่ทุ่งนาเนี่ยนะครับ มาใส่ทุ่งนา นะครับ นี่ครับบรรยากาศนี่เอาขี้วัวไปใส่ทุ่งนา ก็ จุดนี้ที่เห็นที่โล่งๆคือ เอ่อแต่ก่อนเนี่ยก็มันที่มันไม่เสมอกันครับมันจะเป็นเนินๆครับก็เลยเอารถไถมาดันให้มันเธอให้มันเสมอกันนะครับเนี่ยดันให้มันเท่ากัน นี่ครับ เดี๋ยวเอาขี้วัวณจุดที่เมื่อกี้ครับผมมาไว้เนี่ยตามจุดๆตามจุดๆที่เห็นนะครับตามดำๆนะครับ ก็คือ เป็นปุ๋ยธรรมชาติครับขี้วัว โดยไม่ต้องซื้อปุ๋ยนะครับ เคมีนะครับ ก็ช่วยได้นะครับได้เยอะเลย นี่ ฝนตกใหม่ๆครับผมวันนี้ตกอย่างแรงครับ มาถึงก็ตกเลย ตกแบบไม่ลืมหูลืมตานะครับ นี่ครับ เข้ามาในสวน ย้ายไปอยู่จุดนู้นครับผมคอกวัวแต่ก่อนอยู่ตรงนี้แหละ ย้ายไปอยู่จุดนู้น แล้วก็บริเวณที่วัวนะครับที่ที่เป็นคอกวัวแต่ก่อนก็ปลูก หญ้าหญ้า หญ้าเรียกกันว่าหญ้าหญ้าต้นใหญ่ๆนะครับเท่าต้นอ้อยต้นนีเปียหรือเปล่าประมาณนี้นะครับต้นหญ้านีเปีย เพื่อปลูกให้ เลี้ยงวัวครับช่วงที่ว่า เอ่อ ช่วง ข้าวกำลังตั้งตรงตั้งท้องนะห้าโยงห้าย่าไม่ได้ก็ปลูก เลี้ยงวัวกันนะครับแต่ตอนนี้ก็คือมันก็ฝนไม่ตกครับน้ำ ไม่มีทำให้หญ้าต่างๆมันแห้งมันก็ เหี่ยวเฉาตายไปหมด บรรยากาศหลังฝนตกใหม่ๆนะครับเนี่ย อากาศเย็นสบาย บรรยากาศนี้ นานๆได้มาบ้านทีครับผม นี่ นี่ก็ขึ้นใหม่ครับ
ที่ผมจี้เดียวจี้ก็ละเตรียเฮ้ย เฮ้ยปะเนี่ย
อืม
แบบนี้เราเลยไล่อยู่ทุ่มเลยเฮียเจ๊ เพิ่งเจ้าบ้านลูกกระราบเสมอเตยย้อนเงินปลิ้ง
ก็ อืม ก็ทำคันนาใหม่ครับผมให้มันใหญ่ขึ้นนะครับแต่ก่อนก็ประมาณเนี้ยครับผมเนี่ยเล็กๆก็เพิ่มคันนาให้มันใหญ่ขึ้นเพื่อที่จะกักเก็บน้ำให้
เออ อืม
โดยมันไม่ซึมนะครับได้อยู่ได้นานขึ้นนั่นเองนะครับ
อืม
อ่าแล้วไงต่อครับผม
ตอนนี้กระราบเป็นยิ่งรอบหมดนั่นแหละ
อืม
ลูก ยังไงดันโตขนมหอยนนแต่
อ๋อ
เออนี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยตับเพลงนี่เอาโทมันก็โม่ไรอ่ะ อาปีหมดอันเลยไป ก็จะยาก
อ๋อ
อันนี้คลิกคลิกบานทุ่มออกเลยเนื้อตัวไอ้นอกมันเต็กเนาะ
อืม
ประมาณบุญรวยที่ไหนกะมาโงงเลย เฮ้ยจะไปเนาะ จะมือว่า
เอาโดเปอร์เว้ยเนาะ
เอออนุดมปูเขตกีเออเขตกี
อ๋อ เป็นเขตต้นอ่าปลูกอ้อยนะครับผม
อืม นี่เอา ดันตัวไปใจไปใจโอ้ทุ่มนี่เฮียจะขนาดจับฟันสระมือเด็กเฮียหาทุ่ม
อืม
เราแค่บุญไรจริงๆเลย
มีอะไรกับเจ้าเธอแบบเลย
ที่จ้องนะตะกี้เทิมมันเนี่ย
กี่เธอประมาณ
เออ กี่จ้องดำดำปูข้างทางตัวดงกี่ก็นอนดำเออดำแล้วเอาทุกเธอเสรก็แค่ไปเนี่ยเอง
อืม
อนุเรื่องจริง เลือกมาได้มือมั้ย
ได้โทรศัพท์ได้มันเยอะ มันเยอะ